สวัสดีครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีสิงห์ครับประจำช่วงเดือนมกราคมนะครับภาพรวมของคนที่เกิดราศีนะฮะหรือลัคนาราศีนี้ครับ1ครับดาวประจำตัวของท่านนะฮะในช่วงเดือนนี้นะครับถือว่าอยู่ในเรือนคู่มิตรกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็ตามทีนะฮะขอแค่เอ่ยปากนะครับจะมีคนคอย support คอยเกื้อกูลต่อตัวคุณในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนนะครับเรื่องอึดอัดทุกข์ใจนะฮะที่มีปัญหาในช่วงก่อนหน้านะครับมันก็มีสิทธิ์ที่จะมีแนวโน้มหรือมีเส้นทางหรือมีแนวทางออกกับปัญหาได้อย่างแน่นอนในช่วงปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้นขอให้สบายใจได้นะฮะดวงชะตาชีวิตฟ้าเปิดนะ ดาวประจำตัวคือพระอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายพระอาทิตย์นะยศถาบรรดาศักดิ์จะมีเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะใครหวังซึ่งเรื่องต่างๆนานาให้เกิดตัวเองประสบความสำเร็จจะประสบความสำเร็จในช่วงปัจจุบันนี้นะครับแต่คราวนี้ครับถ้าเราเจาะลึกครับเรื่องของการงานบ้างนะครับเรื่องการงานนะฮะเนื้องานเขาเรียกว่าเป็น อะไรที่ค่อนข้างจะ กดดันครับกดดันเนี่ยนะแปลว่าโอ้โหมันงานมันเร่งมันรีบนะช่วงที่ผ่านมานะฮะปลายปีเนี่ย2567ปุ๊บเนี่ย หยุดงานนะลางานนะครับไม่ได้ทำงานนานปุ๊บพอเปิดปุ๊บงานมาพึบเลยในช่วงนี้นะช่วงนี้อาจจะหัวโตนิดหนึ่งเรื่องของการทำมาหากินนะครับนะต้องส่งออเดอร์ต้องติดต่อลูกค้านู่นนี่นั่นนะครับเหนื่อยนิดหนึ่งแต่ว่าสิ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันนำพาอะไรสิ่งดีๆมาสู่ตัวคุณไหมมาสู่ตัวคุณนะฮะคุณจะมีศักยภาพที่เพิ่มมากขึ้นจะมีชื่อเสียงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นที่ยอมรับนะครับแก่คนรอบตัวนะครับผมนะมีโอกาสขยับขยายเรื่องของนะธุรกิจเกี่ยวข้องกับอะไรคู่การค้าการขายก็จะมีมุมที่ดีขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินครับช่วงนี้อาจจะรายจ่ายเยอะนะครับเพราะว่าดาวการเงินของคุณนะครับยังอยู่ในภพเขาเรียกเกี่ยวกับบ้านและเป็นคู่ศัตรูแปลความหมายง่ายๆครับว่ามีเหตุต้องซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับอะไรที่มันไม่เสียมันก็เสียอย่างอาจารย์เนี่ยเกิดราศีเดียวกับคุณเนี่ยลัคนาราศีเนี่ยโอ้ซ่อมมาตั้งแต่ช่วงธันวายันเนี่ยนะมกราคมนะ ซาวปลาเสียบ้างนะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเสียบ้างนะครับเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยอะไรบางอย่างที่มันไม่น่าเสียมันก็เสียนะเครื่องมือสื่อสารมีปัญหาเนี่ยดาวพุธเนี่ยเป็นแบบนั้นนะ iPad ของอาจารย์ก็เพิ่งนะ ลาจากไปเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันมีเหตุจุกจิกเนี่ยพอสมควรเนี่ยตั้งแต่ธันวายันช่วงเดือนมกราคมช่วงนี้นะเตรียมตังจ่ายไปเลยนะอะไรเสียเยอะเสียแยะเป็นแบบนั้นครับผมตามนี้นะครับส่วนเรื่องของ นะ ความรักนะครับอาจจะมีเรื่องจุกจิกเนี่ยเพราะว่าภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่ามีดาว ที่เป็นคู่ไม่ดีเนี่ยอยู่ในเรือนคู่ครองณขณะนี้อาจจะน้อยอกน้อยใจซึ่งกันและกันนะทะเลาะนิดเดียวกลายเป็นเรื่องโอ้โหใหญ่โตมโหฬารเลยในช่วงปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นนะฮะถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามทีนะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยๆพูดคุยค่อยๆ ปรับความเข้าใจครับผมจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดแต่ถ้าใช้อารมณ์นะมาห้ำหั่นกันนะปัญหาก็จะลุกลามบานปลายเกิดขึ้นได้ในช่วงปัจจุบันนี้แต่ถ้าใครก็ตามทีที่วาสนามันไป ต่อกันแล้วไม่ได้แล้วมันก็ถือมีโอกาสที่จะห่างเหินเลิกลาได้ในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันครับผมตามนี้แต่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นทุกคนนะฮะมันต้องดูว่าพื้นดวงเดิมเป็นอย่างไรด้วยครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านเป็นการส่วนตัวนะฮะนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ @ นะฮะ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ